ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่านเอาถ่านออกเนาะครับ อ่าสถานีถ่าน มาบอก ว่าการที่เฮาเผาถ่านไม้ไม้แห้งเนาะ จากที่สถานีถ่านเคยลงในคลิปก่อนๆนะครับ ไม้ที่ แห้งไว้โดนๆเป็นเป็นดินที่สถานีถ่านเคยลงให้เบิ่งแต่กี้นะครับบอก หลังจากเอาถ่านออกมาแล้วนะครับ ถ่านมันจะมีน้ำหนักเบานะครับเบากว่าไม้สดหรือไม้หมาดๆเนาะครับ ครับผมเป็นเคล็ดลับ บอกสำหรับมือใหม่เนาะหรือว่า คิดที่สั่งเป็นกิโลเนาะครับถ่านเก่าจะมีน้ำหนัก เบากว่า บอกง่ายว่าถ่านไม้ไม้เก่านะครับไม้ที่ถิ่มไว้โดนจนแห้งแล้ว คันเปรียบเทียบกับไม้ไม้สดนะครับนี่จังจังจังตัวนี้เป็นไม้สดนะครับ ที่สถานีถ่านเพิ่งตัดมา เป็นไม้หมาดๆจะถิ่มไว้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแหละครับจังสิได้เข้าเพราะเตายังบ่ว่าง ถึงจะอาทิตย์หนึ่งหรือ สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งก็ยังยังมีน้ำหนักนะครับ แต่การเปรียบเทียบกับไม้ที่ อยู่กองทางนู้นนะครับที่สถานีถ่านเคยเอาไปเผาแล้วออกมาเนาะครับ ไม้ซึ่งถิ่มไว้เกือบเป็นปีแล้วครับพอออกมามันจะมีน้ำหนักเบา ครับ แล้วก็ การ อบการเผาของ ไม้หมู่นี้มันจะจะแตกจะน้อยครับจะจะละเอียดนะครับเพราะว่าเนื่องจาก เขาบ่มีน้ำอยู่ในเนื้อไม้นะครับบ่บ่คือไม้สดออกมาจะเป็นแท่งเป็น มีน้ำหนักมีเสียงปิงปิงนะครับพวกนี้จะเป็นเสียงออก ออกหยาบๆนะครับ เสียงบ่แน่นนะครับ แต่ก็เป็นถ่านได้คือกันนะครับก็ดีใส่ได้ดีคือเก่าแหละครับแต่เพียงเพียงแต่ว่าถ้าเฮาสั่งกิโล มันจะ เบิ่งคือได้หลายกว่าเนาะครับ แต่กันเป็นไม้สด น้ำหนักจะ เผาออกมาจะมีน้ำหนักแน่นมีน้ำหนักหลายกว่า นะครับแต่ก็เป็นถ่านได้คือกันนะครับ ก็เป็น ข้อมูลของการเฮ็ดงานนะครับเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะครับ ก็บ่ได้มีผลเสียอิหยังมากมายนะครับเป็นถ่านได้คือเก่านะครับ ครับผมมื้อนี้สถานีถ่านเอา ความรู้เล็กน้อยมาฝากแค่นี้เนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้สถานีถ่านสวัสดีครับ